สวัสดีครับพบกับเศษทองครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของของขลังมาฝากทุกๆท่านนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับคตไม้ เป็นของขลังจากพืช ตามข้อมูลบอกว่าไม่ต้องปลุกเสก ไม่ต้องปลุกเสกก็ขลัง บางท่านอาจจะทราบแล้วว่ามีสรรพคุณอย่างไรนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ในคลิปนี้จะบอกว่าคตไม้มีที่มาอย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านที่เคยมีประสบการณ์หรือว่าเชื่อในเรื่องนี้ก็ อาจจะสรรหาหรือแสวงหานะครับเขาบอกว่ามีอยู่จริงเครื่องรางของขลังจากพืช เป็นของมงคลที่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับคำว่าคตนะครับคตนี่มีทั้งพืชและสัตว์นะครับ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเป็นพวกไข่นะครับไข่ของ เต่าอย่างเงี้ยครับไข่ของเต่าแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไม้นี่ก็จะได้จากไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลทั้งหลายนะครับนี่คือลักษณะของคตนะครับคตไม้นะครับ ที่เขานำมาพกติดตัว อาจจะทำเป็นห่วง แล้วก็คล้องกุญแจหรือคล้องคอไปเลี่ยมคล้องคอนะครับหรือจะทำเป็นของมีค่าที่ ใส่เป็นกำไลอะไรประมาณนี้นะครับ คตไม้คืออะไร มีชื่อเรียกหลากหลายนะครับเช่นคต ตาหรือ แข้ว นะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ มีลักษณะเป็นก้อนไม้ขนาดเล็ก ที่หาได้ตามต้นคูน ต้นราชพฤกษ์นะครับต้นกระจงต้นมะขามต้นขนุนต้นกาหลง ต้นโพ ต้นมะยมนะครับ เป็นไม้มงคล นะครับเน้นว่าเป็นไม้มงคล โดยจะพบบริเวณลำต้น คตไม้นี้นะครับไม่ยึดติดกับลำต้นนะครับไม่ยึดติดกับลำต้นเขาจะแยกตัวเป็นอิสระเลยแต่ว่าจะอยู่ใต้เปลือกไม้กิ้งเป็นอิสระอยู่ใต้เปลือกไม้ของลำต้นนั้นๆจึงถือว่าเป็นของดีของหายาก และนิยมนำมาพกพาเพื่อเสริมดวงนะครับ มีพุทธคุณในตัวเองโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับมีพุทธคุณในตัวเองโดยไม่ต้องปลุกเสก สามารถช่วยเสริมเรื่องเมตตามหานิยม ช่วยให้มีโชคลาภช่วยให้มีโชคลาภเสริมดวงในเรื่องของเงิน ช่วยให้ค้าขายดีช่วยให้มีกำไรธุรกิจราบรื่นนะครับกิจการไปได้ดีนะครับไม่มีติดขัด ในทางธุรกิจนั้น อาจจะมีการนำไปเลี่ยมนำไปคล้องห่วงเพื่อที่จะใช้แขวนคอหรือ ติดกับพวงกุญแจห้อยไว้กับพวงกุญแจแล้วแต่ว่าคนที่เขาทำธุรกิจอย่างนี้เนี่ยจะมีวิธีคิดอย่างไรนะครับ คนที่เขาทำธุรกิจเขาจะไปหาตามป่านะครับหาตามป่ารวบรวมมานะครับรวบรวมมาแล้วเนี่ยก็จะมาเอามาเข้าเครื่องนะครับเข้าเครื่อง ทำให้กลึงทำให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นกำไลข้อมือนะครับเป็นการเสริมดวงนะครับนี่ก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับ นำไม้คตนะครับนำไม้คตมาเข้าเครื่องกลึงแล้วก็ไป เคลือบ สารอาจจะเป็นพวกวานิชหรืออะไรพวกนี้ครับที่ไม่ทำอันตรายต่อผิวหนังนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ต้นไม้หรือ ที่ตามป่านะครับก็จะเห็นปุ่มๆอย่างนี้นะครับเป็นปุ่มอย่างนี้นะครับลักษณะนะครับ นี่ครับเป็นปุ่มอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นราชพฤกษ์ต้นคูนต้นมะยมต้นสักต้นโพนะครับเป็นปุ่มอย่างนี้ถ้าเราแกะออกมาเราก็จะเห็นเป็นคดอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับเขาเป็นเนื้อเดียวของเขาโดยไม่ไปเกี่ยวข้องกับลำต้นของต้นไม้เลย นะครับนี่แหละเราเรียกว่าคตไม้นะครับ ถ้าคตสัตว์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่เรียกว่าคตไม้นะครับ ผม ทำคลิปเป็นตัวอย่างมาจากต้นกระจงนะครับเพื่อให้เห็นว่าคดเนี่ยเขามาอย่างไรนะครับคดเนี่ยเขามาอย่างไร นี่ไปถ่ายมาจาก ต้นกระจงนะครับต้นกระจง เราจะเห็นว่า เป็นต้นไม้ใหญ่ ที่มีอายุนะครับที่มีอายุถึงจะ มีคด เกิดขึ้นมาได้นะครับ ตามข้อมูลบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจุติเกิดนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับถึงอยู่แยกต่างหากจากลำต้นนะครับไม่ไป แฝงตัวหรือฝังอยู่กับลำต้นไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแยกตัวออกมาต่างหากเลยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้าไปดูใกล้ๆเราก็จะเห็นเป็นปุ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับคดที่อยู่ใต้เปลือกไม้นะครับเป็นปุ่มๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเจอเนี่ยเราก็แกะออกมาเลยนะครับเอามีดแข็งๆนะครับมีดแข็งๆคมๆนะครับปลายแหลม จิ้มให้รอบเลยนะครับ จิ้มให้รอบเลยนะครับแล้วก็งัดออกมา จิ้มจิ้มไปให้รอบนะครับงัดออกมา เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามีคดอยู่ข้างในนะครับจะชัดเจนครับมองเข้าไปที่ตามต้นไม้ลองมองหาดูนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่ามีปุ่มแบบนี้นะครับงัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาก็จะเห็นเลยข้างในนะครับเป็นคดจากนั้นก็มาแกะนะครับ ซึ่ง แกะเปลือกออกก็จะเห็นเป็น คตไม้ แข็งนะครับแข็งเหมือนหินเลย นะครับแข็งเหมือนหินเลยก็น่าประหลาดว่าเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับน่าประหลาดว่าเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรตามข้อมูลบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมดอายุแล้วก็มาจุติอาจจะไม่ได้ไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มาเกิดเป็นคดที่อยู่ใต้เปลือกไม้นี้นะครับจึงเป็นของศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นสิ่งที่มี มีค่าทางด้านของความนิยมทางด้านความเป็นมงคล นำมาพกติดตัวแล้วก็จะเป็นมงคลกับชีวิตประมาณนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมบอกแล้วว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลักษณะนี้แกะออกมาแล้วนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับแข็งครับแข็ง ถ้าในทางธุรกิจก็จะไปเสริมด้วยการใส่ห่วงหรือ เลี่ยม พลาสติกเพื่อคล้องคอก็แล้วแต่ว่าใครจะนำไปทำเป็นอย่างไรทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือข้อมูลของคตไม้นะครับข้อมูลของคตไม้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับมีประโยชน์นะครับ โอเคครับบุญรักษาพระคุ้มครองนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ